วันนี้ผมก็อยู่ที่จอมเทียนนะครับชายหาดจอมเทียนนะครับ แล้วก็ตัวเล็กมาแล้วเว้ยเฮ้ย ไหนไหนเจ๊ตัวแรกมาแล้วนะประเดิมใหญ่เปล่าใหญ่เปล่าโอ้คุยไปเยอะด้วยเจ๊ มาแล้วครับตัวแรกครับโอ้ของจริงฮะไม่ได้คุยไม่ได้โม้นี่มาครับโปรแม็กฮะเอามือเทียบหน่อยมือเทียบหน่อยให้เพื่อนๆดูว่าที่นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับชาวแก๊งและทาสแมวที่เคารพรักนะครับ มาพบกับผมนะครับ กับวันหยุดยาวนะครับ ช่วงวันแม่นะฮะเทศกาลวันแม่หยุด3วันนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าคนเยอะมากนะครับ พัทยาบ้านผมนะครับ โอ้มาจาก รถมาจากไหนกันนะ รถก็ติดนะครับโอ้โหใครเอารถใหญ่มานะบอกได้เลยว่า มีเศร้านะฮะเพราะเดินทางข้างในพัทยาเนี่ยรถมันติดมากนะฮะวันนี้ผมก็อยู่ที่จอมเทียนนะครับชายหาดจอมเทียนนะครับ ช่วงประมาณ อีกสัก200 เมตรนี่ถึงร้านอาหารปูเป็นนะ วันนี้ก็เลยจะมา บอกถึงหมายลับ ของการตกปลาเห็ดโคนไซส์ใหญ่ ๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะ หมายนี้นะครับเป็นหมายของในกลุ่มนะฮะ ที่จะมาตกเห็ดโคนตัวใหญ่กันนะ บอกเลยว่าตรงนี้ดีที่สุดละ วงเล็บไปก่อนว่าสำหรับพวกผมนะ ดีที่สุดสำหรับพวกผมนะครับ วันนี้ก็มากัน5คนนะกลางคืนนี้นี่เป็นวันที่11สิงหาคมนะครับ2567นะครับน้ำก็ประมาณนี้นะ ลมตึงพอสมควรนะเป็นไงครับคุณสบายเกินนะ ของคุณเอาไปแกะด้วยแกะก่อน ตอนนี้ผมก็พาลูกๆมา เล่นชายหาดด้วยนะตอนนี้มันประมาณ
ดีครับ
4 ทุ่มครึ่งนะครับบอกได้เลยว่าดึกนะ <laughs> แต่ตั้งใจมากันดึกๆแหละเพราะว่าช่วงกลางคืนปลาเห็ดโคนมันจะกินดีกว่านะครับช่วงกลางคืนดึกๆนะครับ
ไม่ร้อนนะ
ไม่เป็นไรครับเพราะพรุ่งนี้หยุดนะฮะ
ไม่ร้อน
เด็กๆนอนตื่นสายได้นะ ผมก็จะใช้เบ็ด2ขอนะครับเหมือนเดิมนะครับต้องขอโทษด้วยนะว่างานกลางคืนน่ะมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่ามันมืดนะกล้องมันถ่ายในที่มืดไม่ได้นะฮะแต่เดี๋ยวผมก็จะพยายามถ้าได้ตัวได้อะไรเดี๋ยวผมจะ ฉายไฟแล้วก็หันกล้องไปทางตรงแสงให้มันมีแสงให้มันเข้ากล้องนะครับ แต่หันหน้าออกทะเลมันจะมืดๆหน่อยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า หมายลับของพวกผมจะเป็นยังไงนะ วงเล็บว่าต้องตกตอนกลางคืนเท่านั้นนะฮะ กลางวันนี่เห็ดโคนมันจะไม่ค่อยดุดันเท่าไหร่นะ แล้วก็ตัวเล็กมาแล้วเว้ยเฮ้ย ไหนไหนเจ๊ตัวแรกมาแล้วนะประเดิมใหญ่เปล่าใหญ่เปล่าคุยไปเยอะด้วยเจ๊ มาแล้วครับตัวแรกครับโอ้ของจริงฮะไม่ได้คุยไม่ได้โม้ครับนี่ครับอุ้ยไซส์ใหญ่นะเดี๋ยวผมขอทำมือให้ดูหน่อย นี่เลยฝ่ามือผมแน่นอนครับนี่มือผมก็ใหญ่แล้วนะ เห็นป่ะเนี่ยเลยฝ่ามือผมนะ ดูไซส์สวยมากสวยครับเจ๊ เอ๊มาแล้วนะตัวแรกยังเกี่ยวเบ็ดยังไม่เสร็จเลยเจ๊เอามาแล้ว เฮ้ยแย่งที่เว้ย แย่งที่เจ๊เว้ย บอกเลยว่าตรงจุดนี้การันตีแน่นอนครับ แต่ว่าลมมันแรงนะอาจจะ ต่อทางห่างหน่อยแต่ไซส์ไม่ต้องพูดถึงครับไซส์นี่ฝ่ามือแน่นอน สำหรับตรงจุดนี้นะ เอาดิเอามาโชว์ตัวเดียว
ถ้าหนูไปเล่นกับตรงที่เขาปล่อยฟองสบู่ได้ไหม
อะไรหรอก ได้แต่ต้องกลับมาหาพ่อเรื่อยๆนะ เอาไฟฉายไปด้วย เอาไฟฉายไปด้วย มาดูครับไม้ที่สอง กินไกลนะอาจารย์บอกกินไกลวันนี้กินไกลแต่ละวันนี่กินระยะไม่เท่ากันนะ มันขึ้นอยู่กับน้ำขึ้นน้ำลงแล้วก็น้ำขุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ใกล้ๆฝั่งน้ำมันจะขุ่นนะเพราะคลื่นมันตีนะ ต้องถอยไปตีไปไกลหน่อย ให้พ้นแนวหัวคลื่นนะหัวคลื่นนะ เฮ้ยมาแล้วโปรแม็กมาแล้วฮะตัวที่สองนะครับ เฮ้ยดูไซส์ดูไซส์อันนี้ดูไซส์หน่อยนะมาดูไซส์หน่อยดิใหญ่เปล่า อย่างที่คุยไว้เปล่า นี่มาครับโปรแม็กฮะเอามือเทียบหน่อยมือเทียบหน่อยให้เพื่อนๆดูว่าที่นี่ไซส์ไม่ธรรมดานะครับดูครับโอ้เลยมือมันอีกนะครับตกไปแล้ว ประมาณนี้ครับใหญ่อยู่นะมา ผมยังไม่ได้นะ เหลือจานโจผมแล้วก็เจ้าบีนะครับ ยังไม่โดนนะ เจ๊ได้อะไรอ่ะ เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ เฮ้ยปลาล่องลมเฉยเลยว่ะ นี่ดูเจ๊ได้ปลานะครับเหมือนปลาเขาเรียกอะไรนะปลา ล่องลมป่ะปลาล่องลมอ่ะที่มันกินเหยื่อปลอมด้วยอ่ะอันนี้แหละ คล้ายๆกันนะเดี๋ยวต้องให้จานโจบอกแล้วกันว่าปลาอะไรเจ๊อย่าให้มันหลุดลงทะเลนะ อ๋อทีนี้โดน ลุมเลยนะครับ เจ๊เราโดนลุมนะฮะนักท่องเที่ยวสนใจนะครับว่าตัวอะไรฮะปลานะ โอ้มาดูกันใหญ่เลยทีนี้ ต่อนะโดนแล้ว เฮ้ยติดปะวะอยู่ปะวะ อยู่เว้ยอยู่เว้ย
มาไม่รู้
มาผมได้แล้วนะครับ ต่อแรงเลยนะโดนที่ตัวเบลเลอร์เลย มาครับเห็ดโคนของผมตัวแรกครับโอ้ยดูไซส์ครับโอ้โหยาวครับยาวยาว เห็นไหมผมบอกแล้วหมายเด็ดครับหมายเด็ด ก็จะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะเพื่อน
เออไซส์สวยอะไซส์เนี่ย
สวยสวยสวย โอ้ เห็ดโคนครับ
ทรายขาวไง
ปลาทรายปลาทรายโอ้โหกินลึกเลยว่ะ ไม่มีตัวแหย่ด้วย
สวัสดีค่ะตากล้องจำเป็นนะครับ พอดีเจ้าของช่องแอบไประเบิดส้วม ตอนนี้เหลือผมกับอาจารย์โจนะ เหลืออยู่2คนยังไม่ได้เลย เดี๋ยวมาลองดู โอ้โหปะโปรแม็กปลด skill ตีบวก4โอ้โห อะไรครับเนี่ย พอรับประทาน
ไซส์เล็กไซส์เล็กอันนี้
ไม่เบื่อป่ะล่ะครับวันเอาวันเอาเราอะ ตายแล้ว อ้าวปลดล็อกแล้วไหนไหนไหน โอ้โหหนึ่ง skill สุดท้ายคือฉันเอง ยังไม่ได้ เฮ้ย short body
ผมกลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้วหลังจากที่ไปอุจจาระงิมานะฮะ มาดูผลงานครับหายไปครึ่งชั่วโมงว้าย ไม่ได้เพิ่มเลยเหรอ
ได้ดิ
ไหนอะ เพิ่มตรงไหนวะ
มีอีก
ไหน
แม็กไม่ได้รวมในนี้ไหมเหรอ
แม็ก
ของผมอยู่นี่
อ๋อกี่ตัวกี่ตัว
7
มา เสียเวลาเลยครับเสียเวลาเลยครับเนี่ยโอ้โหไม่น่าปวดท้องนะ ต้องไปหาที่อุจจาระงี้ไกลพอสมควรนะครับ <laughs> คันนี้มันแข็งไปมันต่อแล้วมันไม่ค่อยรู้เรื่อง ต้องเอาแบบพวกปลาย solid มาคัน UL มาน่าจะ work ตกเห็ดโคนอ่ะ เฮ้ยมันได้ว่ะเฮ้ย นี่ครับโปรแม็กครับต่อไปนี่เรียกว่าเป็นโปรเห็ดโคนดีกว่านะนี่ตัวโคตรใหญ่เลยโอ้ยตัวใหญ่มาก โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ครับโอ้เดี๋ยวนะหลบไฟหน่อย นี่ประมาณนี้นะเลยมือเลยฝ่ามือครับโอ้สวยสวยสวยเอาอีกเอาอีก5ตัวเอาอีก5ตัว ก็ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาอีก15นาทีเที่ยงคืนแล้วนะพวกผมก็พอละตกกันมาประมาณชั่วโมงนิดๆชั่วโมงครึ่งได้นะฮะ มาดูผลงานครับว่าเป็นยังไงวันนี้บอกได้เลยว่า ไม่ดีมากไม่ดีเลยล่ะไม่ดีเลยมาดูผลงานเขา กันสักก่อนนะครับนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่นะฮะไซส์นี่ใหญ่นะไซส์ใหญ่นะเดี๋ยวเทียบให้ดูเทียบกับขวดเบียร์ให้ดูนะ ขวดน้ำเทียบกับขวดน้ำ นี่ฮะเทียบกับขวดน้ำนะครับ เห็นไหมไม่รู้ว่าเห็นไหมผมพยายามส่องให้เห็นนะฮะ ตัวหนึ่งก็ประมาณสักเกือบ อีกนิดนึง ประมาณสัก2 นิ้วก็ได้ขวดน้ำขวดหนึ่งนะครับนี่ ไซส์ใหญ่นะถือว่าไซส์ใหญ่นะครับที่นี่นะครับแต่วันนี้มันกินห่างตัวเลยล่ะกินไม่ดีเลยน้ำมันขุ่นมากนะครับเพราะว่าลมมันแรงนะลมแรงมากๆเลย แต่ว่าวันนี้ได้น้อยนะ สำหรับชั่วโมงครึ่งนะครับได้ล่องลมมาตัวหนึ่งนะครับก็ลองมาดูนะครับหมายนี้ครับจอมเทียนนะครับอีก200 เมตรถึงร้านอาหารปูเป็นนะฮะชายหาดนี้ ที่อื่นก็เคยไป test ไปแล้วล่ะแต่ตัวมันเล็กๆนะมีแต่ตรงนี้แหละที่ตัวใหญ่หน่อย วันนี้ก็เท่านี้แล้วนะครับทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ต้องขอโทษด้วยทริปนี้มันทุกอย่างก็ไม่ดีไปหมดเลย แต่ก็ทำเต็มที่แล้วนะฮะ ไว้เจอกันทริปหน้านะครับจะพาไปไหนก็ลองติดตามดูวันนี้เท่านี้กันนะครับบ๊ายบายมาเด็กๆกลับบ้าน